เช้าอีกแล้ว
อากาศเปลี่ยนแล้วค่ะ
ใส่บาตรนะครับ
ยังยังเดี๋ยวเอาข้าว
เราใส่ไปใช่ไหมอันนี้
ข้าวใส่ไปเดี๋ยวกำปีใส่นี่
ลาบ
อันนี้ล่ะสามชุดนี้
ปลา
ไม่เกี่ยวใช่ไหม เกี่ยวไหม
นี่แหละสามชุดนี่แหละนะ
ครับ
อ่า
สีสันสวย
ใส่บาตรค่ะ
ถ้ามันดีเลยเดี๋ยวโต๊ะก็บ่นอีกอะวาง
ร้านเจ๊แมวนะจ๊ะ หน้าวัด
เจ๊เอาข้าวไปถุง
ปาท่องโก๋เจ๊หน่อยถุงหนึ่ง
ผัดกะหล่ำปีน้ำเยี่ยมหน่อยน้องบอก
ค่ะแจกคู่สองคู่คู่สองคู่ไป ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำหากินคนละครึ่งนะ
อ๋อมีข้าวใส่ด้วย
ร้อยไปกินที่สวนเนี่ยกะหล่ำปีอะ
รอพระนะครับ ใส่บาตรกัน หน้าวัดตึก
อืมเขาเขียนมาสองปีแล้วนะ
โอ้เขามีเมนูนะ แกงเนื้อลาบหมู ผัดกะหล่ำปีไข่ ผัดพริกแกงปลาซิว อ๋อ <laughs> เราไม่ได้ดูเลย <laughs>
โอ้ยเขามีของเขาอย่างนี้ทุกวัน นี่ของไอ้ช้าง แดงก็แดงเดี๋ยวดูก่อน เนื้อเหลือง